กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื่พพนอนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมสอแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านอด้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เราบรรทุนเขาว่าเหรียญน,นี้เป็นปีปศอะไรจำนวนการติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายายกหรือไม่และที่สะัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นล้วตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญน,นี้เป็นอร,ร์รรเศีนรใหญ่นะครับเนี่ยถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาจ็บอยู่ทุกววันนี้นะครับวาทาดีด้วยนะครับเนี่ยเราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเลยมแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโพนิกเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับคมชัดเดียบมากเลยครับท่านมีรอยเดึกสึกรอนี้ได้หน่อยครับลอยบล็อยบิลก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่านไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีบศอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมันที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านพ่อ5อนสรั้าร้อยห้าสิบสี่คร โอ้โหเป็นอยู่หนึ่งในสิบอันดบที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี่นะครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยครับสั่งกูจะหาเจอได้เนี่ยครับเหรียญน,นี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับกาจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เก้าซะด้วยรครับเนี่ยอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับส่วนตรงกลางคือพระปางวัดดุนเล่าวาลามต่ำลงมาอีกนี่คือไม่นนังจัปปว๊วะใหญ่ได้ล่งสิบบาทไทย,ทยแล้วก็สิบบาทเหรียน,นะครับ สำหรับปีปศสอง4ันห้าร้อยห้าสิสี่นี้นะครับท่านคมกว้างของเด่นอยู่ที่ยี่บหกมิลิเมตรน้ำหนักแปดุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ,อ่ยเดี๋ยวดูคูงมือแป๊บหนึ่งครับท่านขอโทุทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับมองไม่ค่อยชัดจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหนรียญพอิตพอดีครับท่านสามล้านเหรียญพอิตพอดีเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ปีนี้ครับท่านในระดับยูซียนคอยอยู่ที่2 5 0้อยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสี่สิบถึงห้าสบบาทเลยนะครับ